โอ้ย ยังไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะ
ขอขอก็สอบ
อุ้ย
น่ากลัวแม่
มา สอบเพื่อเขาก็สอบมา
กระสอบนู่นสอบนู่นสอบเกลือแกตาตรงนู้นหลังบ้านเนี่ยน้องเดี๋ยวรอแป๊บนึง
จับได้แล้วแม่มันจับมาจากไหน
ครับครับ
ล็อกนะ
ล็อกเลยแหละ
ล็อกไอ้ล็อกไว้ก่อนเสียว
โอ้โห
โอ้น่ากลัวไม่แหยงเลยอ่ะ
ล็อกสองตัวเลย
ใหญ่มากมากเลยอ่ะ
กี่เม็ดไปเนี่ย
สองเม็ดเนี่ยตัวนี้
ของไม่ฟ้าแล้วเนี่ย
โอ้เราเข้ามายังไงมาโอ้น่ากลัว
ใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้ยเรียกเห็นก่อนอ่ะ เรียกเห็นก่อน
พอดีแมวมันดม
แมวไปดม
อ๋อแมวดมด้วย
แมวมันมันตามมาแมวมันดมไงเลยเอาฉายไปส่งดู
เออ
โอ้ถ่ายอยู่
โอ้
นั่งนั่งครับ
ตาย
ไอ้หลังจับหลังใส่ถุงถุงนี่ไง
ยาดื้อไหลหรอกเอ้ย
เลี้ยงคนด้วย
จะโทรหาพี่แอนก่อนแป๊บนึง จะถ่ายยังอ่ะ
มาทางหน้าบ้านยังไงก็จับไปแล้วเนี่ย
ขยับอีกรอบเลยเอาแข็งเลยที่นี่
เรียกไปเลยเข้ากล่องเลยแล้วแล้วแม่ใช้ของ
หัดจับมือเปล่า
หักจับมือเปล่าอะไรเนี่ย
เต็มทีเว้ย
ชินไงชินแล้ว
ทำไมไม่เปิดไอ้ประตูล็อกประตูบ้าน
สามเมตรแน่เกือบสามเมตรแน่
จงอางมากเลย
เอาเอา
ดำมันใหญ่ด้วยน่ะ
มันดื้อ
มันเข่า
มึงดื้ออีกมึงนี่
สู้มันสู้
ขู่เลยเนี่ย
ดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
สุดยอดนี่เราเห็นเลี้ยงคนเลยนะ
งูใคร
ฮะ
แล้วนี่เอาเราจับได้แล้วไปปล่อยที่ไหน
ปล่อยเขา
เอาล้าที่ถึง
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยบ่าเลยข้างหลังนะเริ่มเข่านะ
จะสอบไม่อยากจะเข่าดูมัน
สู้ แล้วยังไงหัวยังไงอีก ตัวแข็งอ่ะตัวแข็งอ่ะ
โอ้มันเกร็งมันสู้แล้วมันเกร็ง
เราเอาปากเขาเลย